สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอู้ วันนี้พี่บ่อทองลงอ่างแต่เช้าเลยนะคะ เจ้าของอ่างไม่อยู่นะคะ <laughs> ถูกใจพี่เลยนะคะอู้ดูน้ำพอง <laughs> โอ้โห สนุกใหญ่เลยนะคะ นานๆ นะคะ ได้ลงอ่างโอ้ยถูกใจถูกใจดูนะคะ พี่บ่อทอง อ่า เราจะพานะคะสามเชือกนะคะ เราจะพาคุณอ่า พี่บ่อทอง <laughs> โอ้มิดแล้วมิดแล้วดูพุงปองปอง <laughs> โอ้ยน้ำไหล น้ำไหลแรงมาก โอ้โห ถูกใจเลยนะคะ ได้ลงอ่างโอ้ยเหมือนน้องเลยเนาะเจ้าของอ่างจะรู้ไหมเนาะว่าพี่เขาแอบ ลงอ่างนะคะ ว่าพี่เขาแอบลงอ่างดู พี่ออมทอง โอ้ยถูกใจค่ะดูนะคะ อาบน้ำแต่เช้าจะพาเดินเอ็กซ์ไซส์นะคะ วันนี้จะพา เอ็กซ์ไซส์จ้า เอ็กซ์ไซส์นะคะอู้หู เอ้ยมาคักเนาะ ลงอ่างนี่ไม่ต้องโบกเลยนะคะ <laughs> ปลดโซ่ได้พี่บัวทองวิ่งลงอ่างเลยโอ้ย อ่ะพี่ออมทองรอแล้วนะคะตอนนี้ พร้อม standby พร้อมเดินนะคะพร้อมเที่ยวแล้วนะคะ โอ้โห ถูกใจค่ะถูกใจค่ะอุ้ยดีใจดีใจนะคะโอ้โหโอ้โหตกขอบอ่างแล้วนะคะโอ้โหดูนะคะสีหน้ามีความสุขมากเลยจ้ะแม่ดูนะคะ โอ้โห โอ้ย คือสีมวลคือสีถูกใจค่ะโอ้ดูน้ำพองนะคะดูน้ำพอง โอ้ดูคุณแม่นะคะ คุณแม่อาบสายยางนะคะคุณแม่ไม่กล้าลงอ่างนะคะเพราะว่าเคยให้คุณแม่ลงอ่างแล้วนะคะคุณแม่บอกเงินของเราไม่ลงอ่างนะคะ คุณแม่บอกเงินไม่ลงอ่างก็เลยอาบสายยางจะได้ ให้ถูตัวนะคะ เราให้ถูตัวเพราะว่าอ่าเดี๋ยวช่วงเย็นพื้นที่ตรงนี้ก็จะแห้งนะคะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีพี่บัวอยู่นะคะไม่เป็นไรนะคะ เอ้ยคุณแม่ถูกใจได้ถูตัว อ่ะถูไป นะคะเพราะว่าเวลาเขาอาบน้ำเขาจะขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะได้ถูเนื้อถูตัวเขาก็จะสบายนะคะ โอ้พี่บัวทองออกมาแล้วออกจากอ่างแล้วนะคะสาวสุดสวยอ่ะไปรอกับพี่บัวทองได้ลูกไปรอไปรออยู่กับพี่ออมทองได้ค่ะ เดี๋ยวรอคุณแม่อาบน้ำก่อนนะคะส่วนคุณยายของเราอาบแต่เช้าแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า <laughs> คุณยายอินดี้นะคะ คุณยายเฝ้าบ้านนะคะ คุณยายเฝ้าบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกๆหลานๆนะคะเดินเที่ยวก่อนนะคะ โอเคไหมคะคุณยายจ๋า คุณยายอาบแต่เช้าอาบก่อนเพื่อนเลยนะคะ <laughs> คุณยายอินดี้นะคะ เออ โอ้โห นะคะ รอรออยู่ตรงนี้นะคะคุณยายจ๋า เดี๋ยวจะพาลูกๆหลานๆเดินเที่ยวดูนะคะนู่นนู่นไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วดู <laughs> คุณยายอาบก่อนเพื่อนนะคะคุณยายได้อาบก่อนเพื่อนวันนี้แล้วก็ตามมาด้วยพี่ออมทองนะคะพี่บ่อทองแล้วก็คุณแม่เชือกสุดท้ายนะคะที่ได้อาบน้ำเล่นน้ำนะคะ ให้อาบแต่เช้าเลยวันนี้นะคะเด็กๆของเรา ส่วนน้องเล็กกับพี่บัวอยู่ที่ศูนย์คดนะคะคุณพ่อไปเยี่ยมกลับมาแล้วนะคะ แต่แม่ควานยังไม่ได้ไปเยี่ยมนะคะ ไปเยี่ยมแต่คุณพ่อนะคะ โอ้โห ถูเนื้อถูตัวใหญ่เลยถูเนื้อถูตัวใหญ่เลย โอ้โห อ่ะ โอ้โหดูดูนะคะ อ่ะ อืบอืบโอ้โห อืบ เออเหอะ ไปไปได้หรือยังคุณแม่จ๋า โอ้โหดูนะคะ ถูกใจใหญ่เลยถูกใจอ่ะถูกขี้ใครออกให้หมดเลย <laughs> ถูกขี้ใครออกให้หมดเลยจ้า ไปถูเสาบ้านไม่ได้นะคะคุณแม่คะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเสาบ้านแม่จะพังค่ะไปถูไม่ได้ค่ะถอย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 ค่ะถอยถอยนะคะไปเล่นเสาบ้านไม่ได้เด้อ <laughs> อ่า โอ้โห คุณแม่น่าจะชอบนะคะ อาบน้ำด้วยถูตัวไปด้วยนะคะ อ่ะไปจ้าไปจ้า อ่ะมาแล้วนะคะ นำทีมโดยพี่โบทองคนสวยนะคะตามมาด้วยคุณแม่นะคะแล้วก็พี่ออมทองนะคะวันนี้สาวสวยสามสามสาวนะคะได้เดินเที่ยวนะคะได้เอ็กซ์ไซส์ไม่มีโซ่ติดขานะคะสังเกตนะคะว่าแต่ละเชือกของเรานะคะให้นางเดินแบบฟรีสไตล์นะคะแบบฟรีสไตล์เลยนะคะ <laughs> อ่ะไปเลยค่ะไปไปไปเดี๋ยวตามไปค่ะโอ้ยดูหางพี่ออมทองนะคะ โอ้โห เช้านี้ที่สดใสนะคะ พาสามสาวเดินออกกำลังกายนะคะเพราะว่า
พี่บัวทองจะไปหาน้อง
อยู่กับที่ นานๆไม่ได้นะคะเดี๋ยวเป็นง่อยนะคะ <laughs> ต้องพาเดินบ้างนะคะ
ไปหาน้องบ่อพลอยบอก
ต้องพาเดินบ้าง
จะพาไปหาน้องบ่อพลอยใช่ไหมนี่
ไปไปไปโอ้โหอากาศดีมากนะคะอากาศสดชื่นบริสุทธิ์เลยนะคะ สดชื่นบริสุทธิ์เลยโอ้โหดูนะคะ
พี่บัวทองจะพาไปหา น้องบ่อพลอยหรือเปล่านี่
ไม่ได้พาไปเดินเล่นเดินชมธรรมชาติ เดินชมธรรมชาตินะคะ เดินชมธรรมชาติแล้วคุณแม่บอกว่าแวะก่อนนะคะ <laughs> คุณแม่บอกเงินบอกว่าแวะก่อนแวะก่อนนะคะ ส่วนคุณยายก็ให้เฝ้าบ้านอยู่เชือกเดียวนะคะตอนนี้คุณยายของเรานะคะ คุณแม่ของเราแวะนะคะอุ้ยได้กินเครือเถาวัลย์นะคะ โอ้โห โอ้โห นี่ อ่ะ อืบโอ้โหเก่งค่ะเก่งเก่ง <laughs> โอ้โห ดึงมาค่ะ ในสงสาวอยู่ทางไหนเอ่ยนู่นนะคะ เดินกินลมชมวิวนะคะเดินกินลมชมวิววันนี้อากาศดีมากๆเลยจ้าแม่จ๋า นี่คุณแม่เห็นยอดไผ่แล้วนะคะเออ เออ เห็นยอดไผ่แล้วอ่ะกินก่อนกินก่อนเอออย่าเล่นดิน <laughs> อย่าเล่นดินค่ะโอ้โห เออ โอ้โอ้ดูแต่ละเชือกนะคะอยากเล่นดินแล้วโอ้ยพี่บอทองปะแป้ง <laughs> พี่บอทองปะแป้งแล้ว
พี่อมทองปะแป้งแล้ว
อ่ะ โอ้อะไรคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะพี่ออมทอง มีเพื่อนเที่ยวนะคะวันนี้มีเพื่อนเที่ยว
ก็จะไปหาน้องมีร้องหาน้อง
มีเพื่อนเที่ยวนะคะ โอ้นางคลางตลอดเลย นะคะ พี่บ่อทอง พี่ออมทองคุณแม่บ่อเงินนะคะ อ่าฮะ อ่ะ สามสาวเดินประชันความสวยนะคะวันนี้นะคะสามสาวของเรานะคะแม่จ๋า ประชันความสวยนะคะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ เบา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 หยุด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  โอ้ยเดินเร็วมากนะคะ เดินเร็วจริงๆ เอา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 ไปทางไหนจะไปทางไหนใครจะไปทางไหน อ่ะอ่ะ ไปไปค่อยๆไปค่อยๆไปนะคะไม่ต้องรีบค่ะ <laughs> อ่าไม่ต้องรีบนะคะโอ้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 ดูหาง
จะไปหาน้อง
สังเกตหางนะคะสังเกตหาง
แปลว่าไปหาน้องเท้าเลยนะ
ตอนนี้นะคะ ยืนยืนโชว์บั้นท้ายค่ะยืนโชว์บั้นท้ายสวยๆค่ะเอารองเท้าให้พี่หน่อย อืม ดูนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะเช้านี้เดี๋ยวแดดเดี๋ยว อ่ะเบาๆค่ะโอ้ยพี่บัวทองนางตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ นานๆได้ออกชมธรรมชาตินะคะ นานๆได้ออกชมธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าดีมากนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะแม่จ๋า เอ้ยเสียงใครเนาะเสียงดีจังเลยนะคะ
ไปหาน้องไหมนี่ อย่างพี่อ้อมทอง
เสียงพี่ออมทองเออเหอะ
พาจะไปหาน้อง
อืม เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ
พาเดินเล่นเฉยๆไม่ได้พาไปหาน้อง
อ่าเดินเล่นชมธรรมชาตินะคะเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายขากันนะคะ
ไม่ยอมเล่น
ให้เขาได้ อ่า relax นะคะ relax ร่างกายนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะทุกครั้งก็จะอยู่แต่บ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะจะอยู่แต่บ้านเปี่ยมสุขของเราเนาะ อ่า โอ้โหสามสาววันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ <laughs> ได้ชมวิว อยู่กับธรรมชาตินะคะตื่นเต้นใหญ่เลย ตื่นเต้นใหญ่เลยวันนี้นะคะ อ่ะ
พี่บัวทองเข้าไปในป่าแล้ว
พี่โบทองเป็นช้างป่าแล้วนะคะเข้าไปในป่าแล้วจ้ะ อ่า <laughs> ดูแต่ละนาง ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะแม่ไม่ธรรมดานะคะ อาการตื่นเต้นดีใจนะคะได้ออกเดินเล่นนะคะ ได้เดินเล่นนะคะได้ชมวิวนะคะดูนะคะ โอ้ยเนาะ <laughs> ใครปล่อยของไว้ข้างในทางเนี่ย <laughs> พี่บ่อทองคนสวยนะคะ อ่ะ จิ้ม จิ้มกี้ อ่ะกินลมชมวิวจ้าไปลูกปะ ไปไปดูนะคะอาการตื่นเต้นดีใจนะคะ ได้กินลมชมวิวนะคะแม่ขาเห็นชัดเลยอ่ะคุณแม่กับพี่ออมทองบอกว่าขอแวะกินข้างทางก่อนนะคะ เอ้ยเสียงพี่ออมทองนี้จะดีใจใหญ่เลยนะคะ <laughs> ดีใจใหญ่เลย นึกว่าจะไปหาน้องใช่ไหมนี่
เขาไต่เร็วขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เออ โอ้ยดูนะคะดีใจดีใจดีใจ โอ้ยดีใจค่ะ โอ้โห โอ้ยแต่ละนาง แต่ละนางนะคะ <laughs> โอ้ยดีใจดีใจคักดีใจคัก
พี่อ้อมทองดีใจจนเยี่ยวเลย
โอ้ดูนะคะ <laughs> ดีใจจนฉี่แตกเลยนะคะ <laughs> โอ้โหดูบันท้ายนะคะ บันท้ายแต่ละนาง โอ้สงสัยจะ บอกว่าให้คุณพ่อชวน นะคะพามาเที่ยวบ่อยๆแล้วอย่างนี้นะคะ เออเออ อึแตกฉี่แตกกันทุกเชือกเลยนะคะ อ่าอยู่กับธรรมชาตินะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะตอนนี้สามสาวของเราแวะนะคะ แวะกินเครือเถาวัลย์นะคะแวะกินเครือเถาวัลย์ โอ้ยดีใจจังเลยนะคะได้ออกมาเดินเล่นวันนี้นะคะ พาเดินเที่ยวนะคะ ดีใจจังดีใจจังนะคะ ดูอาการตื่นเต้นนะคะอาการดูหางคุณแม่ <laughs> โอ้ยจะวิ่งไปไหนเนาะ ดีใจนะคะเด็กๆของเราดีใจโอ้ย
ดีใจที่จะได้ไปเจอน้องเหรอ
เออเหอะ อ่า ลมชมวิวนะคะลมชมวิวสามสาวของเราวันนี้ดีใจอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นได้ชัดเลยนะคะ อ่ะดูสามสาวของเรานะคะจะวิ่งแข่งกันดีใจใหญ่ดูนะคะโอ้ยโอ้ยดูหางสังเกตหางแต่ละเชือกนะคะแม่จ๋าดูนะคะสังเกตหางแต่ละเชือกนะคะ
รู้ว่าจะได้ไป้เจอน้องเลยบอก
โอ ย โอ้ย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 เบาๆค่ะแม่จ๋ากับพี่ออมทองนะคะจะแข่งวิ่งจะวิ่งแข่งกันแล้วนะคะดูหางนะคะดูหางทั้งสองเชือกนะคะพี่ออมทองโบทองเอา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 เบาๆค่ะเบาๆดูนะคะโอ้ยดีใจดีใจต้นไผ่อยู่ข้างหน้าค่ะต้นไผ่อยู่ข้างหน้าค่ะใบไผ่อยู่ข้างหน้านะคะโอ้ยวิ่งเข้าใบไผ่ค่ะวิ่งเข้าใบไผ่
เพราะว่าน้องเสีย แล้วก็ไปหาน้องต่อ
โอ้ โอ้โห โอ้โหดูนะคะ โอ้นี่ stop stop หยุดนะคะ <laughs> ที่ใบไผ่นะคะวิ่งเข้าใบไผ่นะคะ
จะวิ่ง
โอ้ย ที่ไหนได้นะคะพากันวิ่งใส่ใบไผ่ข้างทางนี่เองโอ้
จะไปถึงน้องน้องบอล
อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของสามสาวนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้พ่อควานนะคะพาน้องกินต้นไผ่ไปก่อนนะคะพากินต้นไผ่ไปก่อน อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ